โจ๊กหมูโบราณที่เชื่อว่าใครหลายคนต้องเคยกินตอนเด็กๆ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหากินยากแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพราะทุกคนสามารถทำกินเองได้นะคะ โดยวิธีการทำเริ่มจากนำปลายข้าวไปแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน หรือใครจะใช้ทางลัดโดยการนำเข้าเครื่องปั่นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ซาวข้าวให้สะอาด ใส่น้ำนำขึ้นตั้งไฟ พอข้าวเดือดแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับคนตลอดเวลา แค่ระวังไม่ให้ข้าวก้นหม้อไหม้ก็พอ เมื่อได้เนื้อโจ๊กข้นประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ มาต่อที่การทำน้ำหมูค่ะ ให้ใส่หมูสับลงไปตั้งแต่น้ำยังไม่เดือด พอหมูสุกแล้วนะคะ คอยช้อนฟองออก แล้วใส่ตามด้วยผงปรุงรส และน้ำหมูสูตรนี้นะคะ เราเลือกใช้น้ำปลาเมกะเชฟ ขวดนี้จะเป็นน้ำปลาแท้สูตรอเมริกา ที่จะมีความเค็มหวานกำลังดี มอบความเค็มที่ละมุน ไม่เค็มโดด ทำให้อาหารมีรสชาติกลมกล่อม ที่สำคัญเลยคือกลิ่นหอมมากๆ หลังจากใส่น้ำปลาเติมซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสัน จากนั้นก็คนให้เข้ากันลองชิมดู ถ้าได้ความเค็มที่ต้องการก็คือเสร็จแล้ว โจ๊กที่เคี่ยวไว้ตอนแรกเราจะปล่อยให้เย็น ก็จะได้เนื้อโจ๊กที่มีความข้นและหนึบแบบนี้ จากนั้นก็ราดน้ำหมูน้ำปลาลงไปฉ่ำๆ เสร็จแล้วใส่ไข่ลวกตามด้วยปาท่องโก๋กรอบ จะโรยพริกไทยใส่ต้นหอมหรือใส่ขิงก็แล้วแต่ต้องการ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูโจ๊กเด็กโบราณกับสูตรนี้ที่น้ำหมูใช้น้ำปลาเมกะเชฟ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหอมอร่อยมากๆ รสชาติที่เค็มหวานของน้ำปลาเข้ากันกับโจ๊กได้เป็นอย่างดี เอาจริงๆ คือไม่ทำน้ำหมูก็ยังได้ เพราะแค่เอาน้ำปลามาเหยาะใส่โจ๊กก็อร่อยแล้ว น้ำปลาเมกะเชฟขวดนี้จึงเป็นอีกขวดที่อยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้เลยค่ะ